หัวข้อถัดไปนะครับ เป็นการเข้าถึงอุปกรณ์นะครับ Unit Access นะครับ Unit ก็หมายถึงหน่วยหนึ่งของอุปกรณ์นี่เนาะ ด้วยเหตุว่าไอ้ระบบ VRF เนี่ยนะครับ มันพัฒนาขึ้นมาในประเทศ ที่floor space ก็คือ อะไรอะเนื้อที่ระหว่างชั้นนะครับ เนื้อที่ระหว่างชั้นหรือความสูงของชั้นเนี่ย หรือว่าเนื้อที่การใช้งานเนี่ย มันเป็น real premium ก็คือ เรียกว่าแพงอ่ะนะ ก็คืออาจจะเกิดในประเทศที่พวกที่ดินมันแพงอ่ะการไอ้พวกที่ดิน หรือว่า อะไรอะที่ใช้งานในอาคารมันแพงที่ดินแพงเนี่ยเนาะ งั้นการเข้าถึงไอ้หน่วยหรือว่าตัวอุปกรณ์เนี่ย มันก็จะถูกออกแบบนะครับ ให้มัน สำเร็จหรือว่า เข้าถึงได้เนี่ยจากทิศทางเดียวนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวพวก VRV VRF เนี่ยเป็นแอร์ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนาะเขาถึงพูดว่า ระบบนี้มันพัฒนาจากประเทศที่ ที่ดินมันแพงนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเวลาเขาดีไซน์ปุ๊บการเข้าถึงเพื่อซ่อมบำรุงหรือเพื่อเช็คอะไรแบบนี้ มันก็จะเข้าถึงจากทิศทางเดียวนะครับ เดี๋ยวนะเขาบอกว่า ในขณะที่ ไอการที่บอกว่าออกแบบให้มันเข้าถึงหรือว่าประกอบ ระบบด้วยทิศทางเดียวคือใส่เข้าไปเลย1 2 3 4 5เรียงๆกันเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าอันนี้มัน handy มันแบบค่อนข้างจะคล่องตัว handy ก็คือมือใช่ไหมมันมาจากคำว่ามือ handy นี่ก็หมายถึงแบบหยิบจับง่ายอะไรเงี้ยเนาะ ก็มันอาจจะง่ายหรือมันอาจจะคล่องตัวในมุมมองของการ เข้าไป service เข้าไปซ่อมนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเนี่ย while ก็คือในขณะที่แปลว่าเดี๋ยวจะต้องมีประโยคขัดแย้งกลับมาทีหลังใช่ไหม ในขณะที่โอเคมันอาจจะดูง่ายนะในมุมมองของการ เข้าไป service เนี่ยนะครับ แต่ว่ามันก็ ยังหมายถึงว่า ไออุปกรณ์ที่อาจจะมีแผงวงจรหลายๆอันเนี่ย มันก็จะต้องมีการเอาไอ้แผงวงจรพวกนี้ stack ก็คือเรียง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 กันนะ stack แปลว่ากองกันใช่ไหมกองกันขึ้นไปเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยเรียกว่า stack เนาะ stack อีกความหมายนึงก็แปลว่าปล่องไฟด้วยใช่ไหม stack มันก็ ให้ความหมายว่ามันซ้อนๆกันขึ้นไปสูงๆนะ มันก็หมายความว่าถ้าเกิดมันมีแผง วงจรใน circuit board หลายๆอันเนี่ย ก็แปลว่าแผงวงจรพวกนี้มันก็จะต้องซ้อนๆกันเข้าไปไงก็คือเหมือน one behind the other ก็คือ อันนึงก็จะอยู่หลังอีกอันนึงอยู่หลังอีกอันนึงอยู่หลังอีกอันนึงอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะต้อง เข้าไปแก้ไขวงจรที่มันอยู่ด้านท้ายอ่ะอยู่ด้านหลังอ่ะอยู่ใกล้ใกล้กับด้านหลังสุดเนี่ย มันก็ จำเป็นจะต้องนะครับ sequentially remove ก็คือ ก็แปลว่าจะเข้าไปถึงอันในสุดได้นี่ก็ต้อง เอาไอ้อันก่อนหน้าเนี่ยออกมา หมดก่อนจะถึงจะเข้าไปถึงอันในสุดได้ โอเคไหมก็คือเขาพูดประมาณว่ามันดูง่ายเลยนะในการเข้าถึงก็คือมันมีช่องทางเดียวนี่แหละต้องเข้าทางนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ จะไม่ได้ยุ่งยากว่าแบบ อาจจะเข้าถ้าเข้าถึงได้หลายทางอาจจะต้องรื้อตรงนู้นรื้อตรงนี้รื้อตรงไหนก็ได้เงี้ยบางทีมันอาจจะ เกิดความ ประมาทลืมว่าเอ๊ะ เราซ่อมด้วยการเข้าประตูด้านข้างหรือประตูช่องด้านข้างหรือช่องด้านหลังแต่ว่า ซ่อมไปซ่อมมาอาจจะลืมปิด ช่องใดช่องหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็อันตรายใช่ไหม แต่ว่าถ้าเข้าช่องทางเดียวได้เนี่ยมันก็จะปลอดภัยเนาะ แต่ว่าในแง่มุมของ ความสะดวกเนี่ยถ้าเกิดมันเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งกันแบบเนี้ย มัน stack กันแบบเนี้ย one มัน stack กันหรือว่า มันเนี่ยว่าอะไรนะ one behind the other ก็คือเรียงเรียงกันไปอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะเข้าถึงอันข้างในนี่อีกอันข้างนอกนี่ต้องถูก อันข้างหน้านี่ต้องถูกรื้อออกมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นการ สมมุติถ้าเราจะต้องเปลี่ยนมันต้อง replacement หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแผงวงจรสักอันหนึ่งเนี่ยนะ แผงอาจจะต้องเปลี่ยนแผงวงจรสักอันหนึ่งแบบง่ายๆนี่นะ มันอาจจะกลายเป็น งานที่เราต้องทำทั้งวันก็ได้เพราะว่ามันต้องถอดวงจรข้างหน้าออกก่อนทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะเขาก็ให้ ข้อคิดไว้แบบนี้นะครับ พูดเรื่องภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ เห็นคำนี้ไหมเนี่ย have แล้วก็ stack เนี่ยนะครับ มันเป็นโครงสร้างประโยคที่ เป็นอันเนี้ยมันเป็นโครงสร้างประโยคแบบที่เป็น อันเนี้ย ไม่รู้เคยท่องก่อนนะ have something done have someone do อย่างเงี้ยไม่รู้เคยท่องหรือเปล่า someone หรือ somebody do เนี่ยนะ ถ้าเกิด เจอโครงสร้างแบบนี้ความหมายมันก็จะแบบว่า ต้องทำอะไรให้ สักอย่างหนึ่งอะนะเช่น อย่างเงี้ยเขาพูดว่า have the circuit board stack ก็คือ เป็นการเอา circuit board อะมาวางเรีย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 งซ้อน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 กันเข้าไปนะครับ have something done หรือประโยคที่เขาจะสอนกันตอนเด็กๆก็เช่น อะไรอะ I have my hair cut อย่างเงี้ย cut ตัวนี้มันเป็น verb ช่องสามอะนะ done นี่หมายถึง verb ช่องสามใช่ไหม I have my hair cut ก็คือ ฉันไปตัดผมมาอะไรอย่างเงี้ยนะ I have my hair cut หรือว่าซ่อมรถมาก็ I have my car fixed อะไรอย่างเงี้ยนะ เช่นอย่างเงี้ย I have สมมติเพิ่งไปซ่อมรถมาเราอาจจะพูดว่า I just have my car แล้วก็ fix อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างประโยคแบบ have something done แต่ have someone do นี่ก็คือเหมือนกับอาจจะมอบหมายหรือว่าจ่ายงานให้ใครสักคนทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะ เช่นสมมุติเราอาจจะให้เพื่อนเราทำอะไรดีอะจองโรงแรมให้อะไรเงี้ยอาจจะบอกว่า I have my friend book the hotel for me อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าบอกว่า grammar ไม่สำคัญมันก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งอะคือสื่อสารรู้เรื่องก็จบ แต่ว่าถ้าเรามีโครงสร้าง grammar อยู่ในหัวเนี่ยมันก็อย่างโดยเฉพาะเราที่เป็นคนใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองเนี่ย เวลาเรามีโครงสร้าง grammar เป็นอาวุธติดตัวเนี่ย เวลาเราถอดความหมายมันก็จะง่ายอย่างเงี้ยเราอ่านมาปุ๊บเราเห็น have something done ปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะนึกถึงโครงสร้างประโยคแบบที่เราเรียนมา แล้วก็จะได้ถอดความหมายได้อะไรแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อสั้น ๆนะครับ หัวข้อถัดไปมันจะเป็นเรื่องการตัดสินใจบนพื้นฐานของสภาพอากาศนะครับ เดี๋ยวเราก็อ่านต่อไปนะครับ